อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องชาวว่าวทุกคนครับผมครับ มื้อนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลครับสิ อ่าพามา เบิ่งนะครับ วิธีการผ่าไม้ครับ เนาะครับเนาะ ครับสำหรับคนที่อ่า รู้ก็ บ่เป็นหยังครับสำหรับคนที่บ่รู้ก็เบิ่งไว้นะครับ วิธีการผ่าไม้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวย่างเบิ่งครับ นะครับตัวนี้เป็นไม้ไผ่น้อยไม้ไผ่สร้างไพรนะครับนี่ ครับนี่ไอเคียเพิ่นก็ผ่าให้เบิ่งครับเบิ่งครับขนาดหนึ่งร้อยหกสิบเซน ครับเทคนิคง่ายๆครับการผ่าไม้ครับ เทคนิคแต่ละคนก็ผ่าบ่คือกันครับ ครับนี่ครับ ผ่าครึ่งมาจะได้สามท่อนครับ ตัวนี้ผมก็จะผ่าไว้หนาๆเด้อครับ ไม้ไผ่ก็ค่อนข้างดีครับเนื้อโอเคครับ อ่าเต็มร้อยให้สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับไม้ไผ่ท่อนนี้ครับ ครับ ครับโอเค มึงครับ ไม้ไผ่ก็หลังจากไปตัดมามื้อนี้ครับนี่ครับ ส่วนตัวนี้นี่ก็ว่าสิเฮ็ดเป็นขากบเด้อครับพี่น้อง ขากบครับ ครับตัวนี้แล้วแล้วครับก็มาร์กไว้ว่าเป็นชุดใดชุดใดครับ เวลาเอามาเหลาเฮ็ดว่าวมันก็สามารถเฮ็ดง่ายครับ สิได้จัดเป็นชุดครับ พอดี ขนาดความยาวมันก็ส่ำกันครับเราก็บ่จำเป็นต้องไป เลือกหลายท่อนเนาะครับเนาะนี่ครับ มึงครับ การผ่าครับ หักมาก่อน นี่ครับผ่าครึ่งสิได้สามท่อนนะครับ ตัวนี้ก็เอาหนาๆไว้จักหน่อยครับเพื่อตากแดดไว้จักเดือนหนึ่งเผื่อมันเหี่ยวเนาะครับ นี่ครับ มา
เอา
เทคนิคง่ายๆครับผม ในการผ่าไม้ นี่ครับไม้ที่เราไปตัดมา ก็พอได้เฮ็ดครับสำหรับไม้ชุดนี้นี่เป็นไม้ไผ่สร้างไพรนะครับหรือไม้ไผ่น้อยครับผมบ้านผมเอิ้นไม้ไผ่น้อยเนาะคันศัพท์ภาษาไทยแบบ อ่านี่เนี่ยก็เอิ้นว่าไม้ไผ่ สร้างไพรครับนี่ครับ ลำไม้เกียเลยครับแดงๆเลยครับเมื่อกี้ผ่ามาพอดีเนื้อมันถูกถูกแดดก็อยากหดก็อยากมองเข้าไปเนาะครับเนาะ สภาพเนื้อไม้ก็โอเคครับใช้ได้ครับไม้ชุดนี้ ชุดนี้ก็ตัดมาเฮ็ด เฮ็ดอ่าอกกลางนะครับ และก็เฮ็ดคันสนูครับ เฮ็ดคันสนูครับผม ครับ สำหรับไม้ชุดนี้ นะครับ พอมัดแล้วอ้ายเพิ่นก็มัดเป็นชุดเป็นชุดครับ เป็นลำเนาะ เฮ็ดคันสนูแล้วก็เฮ็ดอกกลางว่าวแล้วก็เฮ็ดขากบว่าวจุฬานะครับเฮ็ดปีกว่าวบ่ได้นะครับ ครับ สำหรับไผสิเฮ็ดปีกว่าวเอาไม้ไผ่สร้างไพรเฮ็ดก็เฮ็ดก็แล้วแต่เขาครับแต่ผมบ่เฮ็ดนะครับ ครับเพราะว่าไม้ไผ่ไผ่น้อยมันเปราะเนาะอ้ายเนาะเฮ็ดปีกว่าวเนาะ
ผู้ลางคนเขาก็เฮ็ดอยู่คือกันนั่นแต่ว่ามันก็ส่วนมากเขาก็บ่ค่อยใช้ปานใด
แม่นบ่ เนาะ ข้อดีของไม้ไผ่น้อยนะครับไม้ไผ่น้อยบ้านผมเอิ้นไม้ไผ่น้อยนะครับ ข้อดีของมันคือมันหนาครับ มันหนาครับครับ หนาแข็งครับแต่ข้อเสียคือมันบ่มันไม่เหนียวเหมือนไม้ไผ่ ไม้ไผ่สีสุกหรือไม้ไผ่ใหญ่บ้านผมเอิ้นเนาะครับเนาะ สเต็ปการผ่า ประมาณนี้นะครับ
เพราะว่าไม้ไผ่น้อยมันบ่ดีดตัวกลับ
ไม้ไผ่น้อยนี่คือแบบว่าคันลองว่าวโยมคือ
มันงอแล้วมันแอ่นไปเลย
แอ่นนี่คือคำว่าแอ่นโยมก็คือแบบโยมไปเลยนะครับพี่น้องเนาะ ครับ ครับ ตัวนี้ลังก็เอามาไว้แพ็กว่าวครับหลายครับผม ว่าว ครับ หนึ่งครับ มีบ้านก็ติดร้านอาหารครับ นี่ครับนี่ก็อาจารย์โรงเรียนเด่นครับ มาเด่นมาหยังนะครับเนาะมากินอาหารครับ มากินกับข้าว โอ้ใหม่สุดนี้ ถือว่าโอเคครับมา ดูใช้ได้ครับ สำหรับไม้ชุดเมื่อกี้นี่ที่ผมพามาตัดมาอย่างละสิบลำ นี่ครับ มาเบิ่งครับ รู้สึกว่าไม้ให้เขาไปตัดบ่ได้ไปตัดโดยเจ้าของประมาณมอดกินครับไม้บ่ค่อยดีปานใดครับ ครับกินตั้งแต่ไม้ชุดนี้นะครับครับผมเผาทิ้งเบิดแล้วครับ ชุดนี้ครับเหลือชุดไม้ไผ่ใหญ่พวกไม้ไผ่สีสุกพวกนี้ค่อนข้างโอเคอยู่ครับใช้ได้ครับ กำลังผ่าครับ การผ่าการหยังเทคนิคก็ง่ายๆครับบ่ยากครับ นะครับ พอเราผ่าแล้วปุ๊บเราก็มัดเป็นเป็นชุดเป็นชุดไปครับสิได้รู้ว่า ชุดใดเป็นชุดใดครับคันเอามารวมกันนี่ มันบ่ทนเลือกครับไม้มันหลายครับเมื่อกี้ล่ะพุ่นน่ะ สิได้รู้ครับว่าชุดนี้เออ เวลาเฮ็ดว่าวเราก็จับ อ่าทำว่าวสิบตัว หรือทำว่าวอ่าห้าตัวก็มีแค่นี้ ห้าตัวชุดนี้ก็ขึ้นมาประมาณนี้นะครับห้าตัว ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ เทคนิคการผ่าครับ ประมาณนี้ ง่ายๆครับ ผ่านี่มันอยากสะท้อนแสงนะครับเนาะ เอามาฟังนี่ครับ นี่ก็เป็นวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งพฤศจิกายนครับหกสามครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ลอยกระทงไปเนาะครับเนาะวันที่สามสิบเอ็ดเนาะครับเนาะเมื่อคืนผมก็บ่ได้ไปครับ ก็ไปอยู่ครับประมาณหกทุ่มครับ ก่อนหน้านั้นก็ไปเรียนว่าครับให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนได้รับชมเนาะครับเนาะ มาเมืองครับ มึงอ้ายไอ้เกียร์กันจะพายมึงนะครับนี่ ผ่าครึ่งได้สามท่อนนะครับ สามหน่อยเนาะ นะครับ ไม้ค่อนข้างงามนะครับ นี่ครับพ่อพามาเนื้อไม้ประมาณนี้นะครับ โอ้ สุดยอดครับโอเคครับมื้อนี้ก็อ่ามาให้มึงความรู้เล็กๆน้อยๆครับสำหรับคนที่บ่ฮู้นะครับเนาะสิเอาไปนำใช้ในการผ่าผ่าไม้เนาะครับเนาะ ครับสำหรับ อ่าพี่น้องบางท่านอาจจะผ่าคล่องนะครับก็บ่เป็นหยังครับ สำหรับคลิปนี้ก็อ่า มา อ่าถ่ายพี่น้องมึงเนาะครับเนาะ วิธีการผ่าผ่าไม้สำหรับคนที่ผ่าไม้เออผ่าไม้คือผ่าเสียผ่าเสี้ยว ครับนี่ครับเทคนิคง่ายๆครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้เจอกันแค่นี้เนาะครับเนาะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บ่าวเจ๋งคนอุบลเนี่ยนะครับ ในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับผมครับมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับเจอกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ